สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ สิบ อันดับทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงทะเลทรายคุณผู้ชมคงนึกถึงสถานที่ที่เต็มไปด้วยผืนทราย ต้นกระบองเพชร และสภาพอากาศร้อนและแห้งแล้ง ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นทั้งหมด และในโลกของเรานั้นมีทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ ตั้งแต่หลายพันตารางกิโลเมตร ไปจนถึงกว่า สิบ ล้านตารางกิโลเมตรเลยทีเดียว นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าทึ่งสำหรับธรรมชาติที่ได้มอบให้กับโลกของเรา โดยทั้งหมดนั้นเราได้รวบรวมไว้ในบทความนี้แล้ว ไปดูกันเลยว่าจะมีทะเลทรายอะไรกันบ้างนะครับ อันดับที่สิบ ทะเลทรายเกรทบาซิน เป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สิบของโลก โดยมันมีพื้นที่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร ทะเลทรายเกรทบาซินนั้นตั้งอยู่ระหว่างเซเลนาเนวาดา โดยทะเลทรายนั้นได้มีส่วนคาบเกี่ยวกับพื้นที่ไม้พุ่มสเตปของเกรทบาซิน และเซ็นทรัลอีคีโรเจียน มันเป็นทะเลทรายที่มีอุณหภูมิปานกลางไปจนถึงร้อน ร้อนแห้งในฤดูร้อน และมีหิมะตกในฤดูหนาว ทะเลทรายเกรทบาซินนั้นครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของรัฐเนวาดา และขยายไปทางทิศตะวันตกของยูทาห์ แคลิฟอร์เนียตะวันออก และไอดาโฮ อันดับที่เก้า ทะเลทรายซีเรีย ทะเลทรายซีเรียเป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่เก้าของโลก โดยมันครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร มันเป็นดินแดนกึ่งทะเลทรายและที่ราบกว้างใหญ่ในของตะวันออกกลางที่ประกอบไปด้วยบางส่วนของประเทศซีเรีย ตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจอร์แดน ทางตอนเหนือสุดของซาอุดิอาระเบีย และทางทิศตะวันตกของอิรัก ไปทางทิศใต้นั้นมีขอบที่ติดกับทะเลทรายอาหรับ โดยดินแดนส่วนมากเป็นหินหรือก้อนกรวด อันดับที่แปด ทะเลทรายฟาตาโกเนีย ทะเลทรายพาตาโกเนีย เป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่แปดของโลก และมันเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอาร์เจนตินา โดยมีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ หก แสนเจ็ดหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งพื้นที่โดยส่วนมากนั้นตั้งอยู่ในประเทศอาร์เจนตินา บางส่วนในประเทศชิลี ล้อมรอบด้วยเทือกเขาแอนเดียนไปทางทิศตะวันตก และติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกทางทิศตะวันออกในแถบพาตาโกเนียทางตอนใต้ของอาร์เจนตินา สำหรับสภาพภูมิอากาศนั้นเป็นทะเลทรายที่มีอากาศหนาวเย็น โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยต่อปีไม่เกิน สาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดในหน้าร้อนไม่เกิน สิบสอง องศาเซลเซียส นั่นทำให้มันมีหน้าหนาวที่ยาวนานกว่า เจ็ด เดือน และหน้าร้อนเพียง ห้า เดือนเท่านั้น อันดับที่ เจ็ด ทะเลทรายคาลารี ทะเลทรายคาลารีเป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ เจ็ด ของโลก และมันเป็นทะเลทรายทุ่งหญ้าสะวันนากึ่งแห้งแล้งในทวีปแอฟริกาใต้ โดยมันมีพื้นที่ประมาณ เก้าแสน ตารางกิโลเมตร ทะเลทรายคาลารีมีพื้นที่ครอบคลุม แองโกลา บอตสวานา บางส่วนของประเทศนามิเบีย และพื้นที่ในแอฟริกาใต้สำหรับสภาพอากาศของทะเลทรายคาลารีนั้น ในทางเหนือและตะวันออกเป็นป่าที่ค่อนข้างแห้ง และเป็นทุ่งหญ้าสะวันนา และทะเลสาบเกลือ และมีอุณหภูมิค่อนข้างชื้นมากกว่ากึ่งแห้งแล้ง ส่วนทางทิศใต้และทิศตะวันตกนั้น มีพืชพันธุ์กึ่งทุ่งหญ้าสะวันนาหรือกึ่งทะเลทราย และมีสภาพภูมิอากาศค่อนข้างแห้งแล้ง อันดับที่ หก ทะเลทรายโกบี ทะเลทรายโกบีเป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ หก ของโลก และมันยังเป็นทะเลทรายกึ่งทุ่งหญ้าที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียอีกด้วย โดยมันมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านตารางกิโลเมตร ทะเลทรายโกบีครอบคลุมทางตอนเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน และทางตอนใต้ของมองโกเลีย โดยทะเลทรายนั้นเป็นแอ่งโกบีและล้อมรอบโดยเทือกเขาอันไตและทุ่งหญ้าสเตปในมองโกเลีย ยังมีทะเลทรายอยู่ทางทิศตะวันตกและที่ราบสูงทิเบตไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และมีที่ราบทางเหนือของจีนอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ทะเลทรายโกบียังขึ้นชื่อในเรื่องประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิมองโกผู้ยิ่งใหญ่และยังเป็นสถานที่ตั้งสำหรับเมืองที่สำคัญในเส้นทางสายไหมอีกด้วย อันดับที่ ห้า ทะเลทรายอาหรับ ทะเลทรายอาหรับเป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ ห้า ของโลก ทะเลทรายอาหรับเป็นทะเลทรายที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลในเอเชียตะวันตก โดยมีพื้นที่อยู่ประมาณ สองจุดสามสาม ล้านตารางกิโลเมตร และเป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย ทะเลทรายอาหรับครอบคลุมกว่า แปด ประเทศ ได้แก่ อิรัก จอร์แดน คูเวต โอมาน กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และเยเมน และนอกจากนี้มันยังเป็นทะเลทรายที่มีผืนทรายต่อเนื่องกันที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ทะเลทรายอาหรับมีสภาพภูมิอากาศแบ่งเป็นกิ่งเขตร้อนและร้อนจัด และค่อนข้างแห้งแล้ง แต่อย่างไรก็ตามในสภาพอากาศที่ร้อนจัดเช่นนี้ ยังมีสัตว์บางชนิดที่สามารถปรับตัวอยู่ได้คือ เนื้อทราย ฟาโรห์ แมวทราย หรือกิ้งก่าหางเทล อันดับที่สี่ ทะเลทรายออสเตรเลีย ทะเลทรายออสเตรเลียเป็นทะเลทรายที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของโลก รองจากทะเลทราย Sahara มันครอบคลุมพื้นที่กว่า สองล้านเจ็ดแสน ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจากทั้งหมดของทวีปออสเตรเลียเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทวีปออสเตรเลียนั้น ได้รับฝนเพียงเล็กน้อย ทะเลทรายออสเตรเลียจะแผ่กระจายไปยังพื้นที่ที่ราบสูงตะวันตก และที่ราบลุ่มภายในประเทศ ตามมาตรฐานสากลแล้วนั้น ทะเลทรายออสเตรเลีย ถือเป็นทะเลทรายที่มีปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมาก ไม่มีสถานีวัดน้ำฝนไหนในทะเลทรายที่วัดปริมาณน้ำฝนได้น้อยกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ของปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปีเลย และนอกจากนี้ทะเลทรายออสเตรเลียค่อนข้างมีพืชพันธุ์เป็นจำนวนมาก นั่นหมายความว่าทะเลทรายไม่จำเป็นต้องไร้พืชอย่างสมบูรณ์นั่นเอง อันดับที่สาม ทะเลทราย Sahara ทะเลทราย Sahara เป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สามของโลก โดยมันมีพื้นที่ประมาณ เก้า ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งพื้นที่ขนาดนี้เทียบเท่าขนาดของประเทศจีน หรือสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ที่ตั้งของทะเลทรายนั้นจะอยู่ในทวีปแอฟริกาทั้งหมด และมันยังมีพื้นที่ครอบคลุมกว่า สิบเอ็ด ประเทศได้แก่ แอลจีเรีย ชาด อียิปต์ เอริเทรีย ลิเบีย มาลีมอริเตเนีย โมร็อกโก ไนเจอร์ ซูดาน และตูนิเซีย และนอกจากนี้มันยังเป็นทะเลทรายเขตร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยังเป็นทะเลทรายที่มีผู้คนอยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก อันดับที่สอง ทะเลทรายอาร์กติก ทะเลทรายอาร์กติกเป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลก โดยมันมีพื้นที่ประมาณ สิบสามล้านเก้าแส แปดหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร ทะเลทรายอาร์กติกนั้นเป็นทะเลทรายที่อยู่บริเวณขั้วโลกเหนือและประเทศในแถบนั้น สภาพอากาศมีน้ำแข็งขั้วโลกและทุนดราเช่นเดียวกับทะเลทรายแอนตาร์กติกา พื้นที่ของทะเลทรายอาร์กติกนั้นครอบคลุมพื้นที่ในหลายประเทศได้แก่ 阿拉สกา แคนาดา ฟินแลนด์ กรีนแลนด์ ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ รัสเซีย และสวีเดน โดยเป็นประเทศที่อยู่ในแถบขั้วโลกเหนือทั้งหมด อันดับที่หนึ่ง ทะเลทรายแอนตาร์กติกา ทะเลทรายแอนตาร์กติกาเป็นทะเลทรายที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมันมีพื้นที่ประมาณ สิบสี่ ล้านตารางกิโลเมตร ทะเลทรายแอนตาร์กติกานั้นเป็นทะเลทรายที่ตั้งอยู่ขั้วโลกใต้ หรือในทวีปแอนตาร์กติกาทั้งหมดนั่นเองนะครับ โดยสภาพอากาศของทะเลทรายนั้นจะปกคลุมด้วยน้ำแข็งและทุนดรา เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปนี้ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งเกือบตลอดทั้งปี ดังนั้นจึงทำให้ทะเลทรายถูกน้ำแข็งปกคลุมเอาไว้ จึงทำให้เราไม่สามารถสังเกตได้ว่าภายใต้นั้นเต็มไปด้วยทราย นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนส่วนมากเข้าใจผิดว่าทะเลทราย Sahara นั้นเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะคิดว่าแอนตาร์กติกาไม่ใช่ทะเลทรายนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ สิบ อันดับทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ